เคลียร์สต๊อกเก๋งเล็กครับ ลดราคาพิเศษครับ ถูกกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือประหยัดสูงสุดไปเลย สามแสน บาท มีให้เลือกทั้ง Vios Yaris City และก็ Jazz ครับกว่า สองร้อย คัน พิเศษ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับ พิเศษมาก ๆ ผ่อนสบาย ๆ ห้าพันสามร้อย บาท นานไปเลย เจ็ด ปี และยังได้รับประกันครับ Certify จาก Toyota Motor ประเทศไทยให้ หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร สามารถนำรถเข้าซ่อมได้ที่ศูนย์บริการ Toyota ทั่วประเทศ
รถสวยสภาพดีไมล์น้อย รับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านการตรวจเช็คคุณภาพจากศูนย์บริการโตโยต้าสูงสุด สองร้อยแปดสิบ จุด ครอบคลุมทุกระบบ ซ่อมได้ที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศ
ว้าว รถสวยสภาพดี มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกรุ่น และบริการซ่อมศูนย์นานขนาดนี้ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
หรือสนใจรถรุ่นอื่นสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รถมีให้เลือกครบทุกยี่ห้อ ทุกรุ่นมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คัน รับประกันคุณภาพทุกคัน
สนใจทักแชทหรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ รถมือสองคุณภาพดี มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ต้องที่นี่ครับโตโยต้าชัวร์กรุงไทยเท่านั้น มาครบจบแน่นอนครับ